ครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนักเรียนก่อนนะครับผมเนาะวันนี้นะครับก็มาพบกับครูพีคนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมาสอนวาดนะครับกระจังใบเทศนะครับผมเนาะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยนะครับครูได้สอนวาด กระจังตาอ้อยไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาวาดนะครับกระจังที่มันมีเลเวลเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนั่นคือกระจังใบเทศนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่ากระจังใบเทศเนี่ยมันจะวาดยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราต้องขึ้นโครงก่อนนะครับเนาะการขึ้นโครงกระจังใบเทศเนี่ยให้เราตีตารางนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยใช้ นะครับเป็นตาราง2คูณ2นะครับผม แล้วมาตีตารางก่อนนะครับ2คูณ2พอได้ตาราง2คูณ2แล้วเนี่ยนะครับให้เรานะครับทำเส้นสัดส่วนดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เรานะครับขีด เส้นแบ่งครึ่งไปตรงนี้1นะครับต่อมานะครับให้เรา ขีดแบ่งครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลากเส้นแบ่งครึ่งของครึ่งเนี่ยมาที่ฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือครึ่งของครึ่งนะครับต่อมานะครับให้เรานะครับวาดนะครับ จากจุดนี้ขึ้นไปที่ยอดนะครับ เพื่อทำการ สร้างโครงร่างนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนของการ สร้างโครงร่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องทำเข้มนะครับเนาะแต่ครูใช้บลัดที่มันเข้มเพราะว่าจะได้เห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปทำเองเนี่ยให้เราร่างบางๆนะครับเพื่อเป็น ไกด์ให้ตัวเองนะครับผม แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้ต่อนะครับ จากนั้นนะครับลากเส้นนี้ไปที่จุดกึ่งกลางของภาพนะครับ โอเคเราจะได้การขึ้นโครงของกระจังใบเทศนะครับซึ่งขึ้นเหมือนตัวกระจังตาอ้อยเลยนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการลงมือวาดนะครับผม จะใช้เป็น ปากกาสีน้ำเงินนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพจะได้ชัดเจนนะครับ การวาดนะครับให้เราขึ้นโครงเหมือนกันเลยนะครับขึ้นโครงเหมือนคล้ายๆดอกบัวคล้ายๆตาอ้อยนะครับผม โดยการขึ้นโครงเนี่ยเราสามารถ ให้มันเลยขอบที่เรา ร่างไปได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมเนาะทีนี้เนี่ยนะครับเราได้ตัวเส้นนอกเรามาทำเป็นโครงข้างในกันนะครับ เพราะว่าตามเส้นที่เราร่างไปเลยนะครับตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันมีความ ใกล้เคียง ให้มีความใกล้เคียงกับ โครงร่างที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวกระจังใบเทศเนี่ยนะครับมันจะ มีลักษณะเหมือน ถ้าเป็นแบบง่ายนะถ้าเป็นแบบตัวเล็กนะครับมันจะมีลักษณะเหมือนตัวกระจังตาอ้อยเนี่ยกระจังตาอ้อยมาซ้อนๆกัน นะครับ4อันนะครับผม4อันยังไงดูนะครับดู อันนี้เป็น 1 ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่1นะครับผมเนาะตัวที่ 1 ต่อมาเราจะแบ่งอีก 3 ตัวที่ด้านนอกนะครับผมเราจะแบ่ง 3 ตัวที่บริเวณนี้นะครับผมเนาะมาแบ่งกันนะครับ เริ่มแบ่ง การแบ่งตัวเนี่ยนะครับ พยายามให้ แต่ละตัวเนี่ยมันมีสัดส่วนพอๆกัน มีขนาดพอๆกันนะครับผมเนาะไม่ต้องใหญ่กว่ากันมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งโครง ร่างของตัวกระจัง ใบเทศนะครับผมแบ่งเป็น4ตัวยังไงนะครับ ดูอันนี้เป็น1ตัว อันนี้เป็น1ตัว อันนี้เป็น1ตัว แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็น1ตัวเดี๋ยวเอาตารางออกให้เห็นภาพชัดเจนนะครับเห็นไหม นะครับ4ตัวนะครับ4ตัวอ้าวทีนี้เราก็จะใส่ลวดลายแต่ละตัวลงไปนะครับ ก็คือถ้าเราจำกระจังตาอ้อยได้เนี่ยนะครับเนาะตัวข้างในนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน แต่ว่ารูปร่างอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับในตรงใบข้างๆเนี้ยนะครับ อ่ะ สมมุติข้างๆนะครับ สมมุติข้างๆเราก็จะใส่ลายไป สอดไส้ลายลงไปนะครับ สอดไส้ลายลงไป โอเคสอดไส้ลายลงไปนะครับ แล้วก็สอดไส้ลายลงไป โอ้ยอันนี้ไม่สวย นะครับต้องให้มันดูมีความ เหมือนแบบไล่จากเล็กไปใหญ่นะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการสอดไส้ต่อมาเป็นการบักลายนะครับ อันนี้ถ้ารูปทรงมันไม่สวยเราสามารถจัดได้นะครับ โอเค โอ๊ยไม่สวยเอาใหม่ นะตรงนี้ปรับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ปรับนิดนึง ไม่ถูกใจ ถูกใจก็ปรับได้นะครับ ไม่มีปัญหา อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น กระจังนะครับ กระจัง ใบเทศนะครับ แบบตัวเล็กนะครับเนาะ ลักษณะของกระจังใบเทศแบบตัวเล็กเนี่ยก็จะเหมือนกับ เราเอากระจังตาอ้อย4ตัวมายัดลงไป 1 2 3 4 ก็ว่าไป แต่ถ้านะครับกระจังใบเทศมันมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น เราก็จะมีการแบ่งช่วงของลาย รอบๆเนี่ยนะครับลายรอบๆก็คือตรงนี้นะครับ ช่วงรอบๆก็คือตรงนี้เนี่ย รอบนะครับ มากขึ้นก็คือจาก ตอนแรกมันมี3ตัวเราจะแบ่งเป็น5ตัว7ตัว9ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็แบ่งยังไงเนาะในการแบ่งลายข้างๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแข้งสิงนะครับก็มันก็คือมาจากลายแข้งสิงนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มยังไง เริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับ เราเริ่มเหมือนเดิมเลย เราขึ้นโครงเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะเราขึ้นโครงเหมือนเดิม แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ ให้เราสอดไส้ลายเข้าไปอีก ตีเหมือนตีกรอบตรงนี้นะครับเพื่อให้นะครับเพื่อให้ความกว้างของช่วงนี้มันลดลงนะครับ แล้วเวลาแบ่งลายเนี่ยมันได้สวยงามขึ้นนะครับผมทีนี้มานะครับสอดไส้ต่ออ่ะตีกรอบ เพิ่มกรอบให้มันหน่อย นิดนึงชูบ โอเคเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยนะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเนาะเราก็ทำการแบ่งลายนะครับก็คือ ทำตัวเนี้ยข้างบนไอ้ข้างในเนี้ยให้เป็นเหมือน สอดไส้ลายไม่ใช่แบ่งลายสอดไส้ลายนะครับสอดไส้ลายนะครับ ส่วนรอบๆเนี่ยนะครับส่วนรอบๆเราก็จะแบ่งช่วงมันมากขึ้นจากตอนแรกเราเป็นแบบ3ใบใช่ไหมรอบตัวมัน3ใบเราจะแบ่งเป็นแบบอ่ะรอบนี้แบ่งเป็น7ใบนะครับเพื่อมีความซับซ้อนของลายมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวแบ่ง1นะครับ1ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น2ตรงนี้จะเป็น3อ่ะ2 3เราก็จะได้7ใบนะครับรอบๆนะครับ7ใบยังไงดูนะครับ สมมตินี่เป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็7นะครับผมทีนี้นะครับพอเราแบ่งอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับไอตัวลายข้างในเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับผมมันก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับคือ1ลายที่เป็นลายขดหอยนะครับลายขดหอยเป็นยังไงนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นลายขดหอยนะครับแล้วเราก็ บากลายลงไป อันนี้เป็นลายขดหอยแล้วก็บากลายลงไป นี่เป็นลายขดหอยเราปรับนิดนึงนะครับ บากลายลงไป ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็น จางตาอ้อยนะครับเนาะ เป็นลายมันก็เป็นกระจังตาอ้อย ตรงนี้ก็จะเป็นขดหอยนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการ เป็นลายขดหอยนะครับ ต่อมานะครับก็คือทำอีกลายนึงคือเป็นลายแบบล้อตัวมันเองก็คือทำเหมือนตัวเป็นกระจัง ซ้อนข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะแล้วแต่คนชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนลายกระจังตาอ้อยเหมือนเดิมแต่ว่าซ้อนลายเข้าไปอย่างนี้นะครับเนาะ โอเคไหมนะครับก็จะมีอยู่2แบบนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวกูจะ ทำต่อนะครับก็คือเดี๋ยวกูจะทำเป็นลาย ตัวขดหอยนะครับเนาะ นะครับ ลายขดหอยเนี่ยไม่ยากเลยก็ เราโครงมาได้ไหมเราก็ใส่ขดหอยเข้าไปข้างในแล้วก็บากลายมัน เรียบร้อยละ นะครับ นี่บากลายมัน แล้วก็บากลายมันนะครับ โอเคสวยละ นะครับฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้บ้างถ้าตรงไหนมันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่อ่อนช้อยนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับเราสามารถปรับมันได้ นะครับเราก็ใส่การบากลายลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมทำเป็นตัว กระจังตาอ้อยนะครับทำเป็นตัวกระจังตาอ้อยเนาะต่อมาข้างในเราก็จะมาสอดไส้ลายกันนะครับผมสอดไส้ลายข้างในให้มันมีความวิจิตรพิสดารยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะข้างในเราก็ทำเหมือนเดิมเลยทำเป็น กระจังตาอ้อยนะครับหรือว่าสอดไส้ลายแบบล้อข้างนอกซ้ำก็ได้นะครับแต่นี้จะทำเป็นล้อข้างนอกแล้วกันนะครับล้อข้างนอกล้อตัวข้างนอกใหม่ แล้วก็ แบ่งลายข้างในอีกนิดนึง เพื่อให้ลายมันมีความซับซ้อนมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค แต่ข้างในข้างในขอซ้อนเป็น เหมือนกระจังตาอ้อยแล้วกันนะครับเนาะ ลายก็มีความถี่มากขึ้นความละเอียดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองปิดสิลองปิดตารางดูสิ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวกระจังใบเทศนะครับมันจะมีความซับซ้อนกว่าตัวกระจังตาอ้อยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับการวาด ตัวกระจังเนี่ยนะครับมันก็จะมีโครง ขึ้นมาคร่าวๆนะครับเนาะขึ้นมาคร่าวๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ลายข้างในหรือลวดลายข้างในเนี่ยเราสามารถ ปรับแต่งเราสามารถ ประยุกต์ได้นะครับเนาะเราสามารถใส่อะไรเข้าไปสอดไส้ลายได้ตามสไตล์ของเราเลยนะครับผมเนาะ นะครับวันนี้ก็หวังว่านะครับ การสอนวาดนี้นะครับก็จะช่วยนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการคลิปการสอน การวาดกระจังใบเทศนะครับผมเนาะวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ